Tesla Model Y นะครับนี่ติดตัวชุดแร็คจักรยานท้ายรถนะครับ เป็นตัว Thule นะครับ Velocompact นะครับผม ตัวรุ่นนี้สามารถใส่ได้ สาม คันนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มอะแดปเตอร์คันที่ สี่ ได้นะครับ มาดูในส่วนของตัวชุดล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจับกับตัวเฟรมนะครับผม จะมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ สามารถล็อกตัวนี้ได้นะครับ เพื่อการขโมยตัวจักรยานนะครับ ในส่วนของตัวด้านล่างนะครับ ผมก็จะเป็นตัวล็อกของแร็คจักรยานนะครับ ในส่วนของตัวฐานวางล้อจักรยานนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ เพื่อให้รับกับตัวล้อจักรยานนะครับ ผมแล้วก็มีสาย strap ล็อกนะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบกอแก๊กนะครับ คือเราบีบตัวนี้นะครับ เพื่อดึงตรงนี้ให้ตึงแน่นนะครับผม ในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นระบบไฟนะครับ มีสัญญาณไฟเบรก ไฟหรี่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผ่าหมาก ไฟสองป้ายนะครับผม ติดตามสัญญาณไฟท้ายรถนะครับ ในส่วนของแร็คจักรยานตัวนี้นะครับ สามารถเอนเปิดท้ายรถได้นะครับผม โดยการที่เราเหยียบตัวด้านหลังนะครับ และเอนเปิดนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเปิดฝาท้ายรถนะครับ ก็สามารถเอนเปิดแบบนี้ได้นะครับ แล้วเมื่อเราพับเก็บนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีเสียงดังแก๊กนะครับ แบบนี้นะครับผมก็จะแน่นหนานะครับ สามารถขับขี่ได้ตามปกติครับผม โอเคครับสำหรับ Tesla Model Y นะครับผมติดตัวชุดแร็คจักรยานท้ายรถ Thule นะครับ Velocompact สามพันครับผม